ความรักก็เหมือนอากาศ เราทุกคนต่างก็รอคอยใครคนนั้นของตัวเองกันทั้งนั้น แต่ถ้าเราจะรอเพียงโชคชะตาให้พาเขามาพบเจออย่างเดียว เราก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหน หรือบางทีอาจเคยพามาแล้ว แต่เรากลับมองผ่านเลยไป เพราะความรักมันก็เหมือนอากาศ สิ่งแรกที่ควรทำคือการเปิดใจ ความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่งคงเริ่มต้นไม่ได้ ถ้าไม่มีการเปิดใจให้กันดู ลองเปิดใจตัวเองแล้วมองดูใกล้ๆตัวว่ามีใครที่เราเคยมองข้ามไปหรือเปล่า ใครคนนั้นที่เราเคยคิดว่าไม่ใช่คนที่เรากำลังตามหา แต่ถ้าเราลองมองเขาให้ลึกกว่าเดิม ลองที่จะเรียนรู้และรู้จักกันให้มากกว่าที่เป็นอยู่ บางทีส่วนหนึ่งในตัวเขาอาจจะเป็นคนคนเดียวกับที่เราเคยแอบเก็บซ่อนอยู่ในหัวใจก็ได้นะ และอย่าได้คิดว่าการเปิดใจรับใครสักคนเข้ามานั้น เป็นแค่การให้โอกาสกับคนอื่น แต่ความจริงแล้ว เป็นการให้โอกาสกับตัวเองต่างหาก ลองแลกใจให้กับใครสักคน ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันในวันนี้ อาจพัฒนากลายเป็นความรักที่เรารอคอยอยู่ก็ได้นะ ใครจะรู้ และถึงแม้ว่ามันอาจจะไปไม่ถึงตรงนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียดายหรือผิดหวัง เพราะคงไม่น่าจะมีอะไรแล้วที่แย่ไปกว่าการปิดโอกาสให้ตัวเอง ไม่ให้ได้รู้จักหรือว่ารักใครอีกเลยมากกว่า ความรักก็เหมือนอากาศ ถึงแม้จะมองไม่เห็น แต่เรารับรู้ได้ว่ามันมีอยู่จริง แล้วมันก็คงมาอยู่ใกล้ๆ ให้เราได้สัมผัส พร้อมกับคนที่ใช่ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง